จ๊อโคตรปูตามใจปรารถนา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน ระหว่างทอดกับเวฟ อันไหนจะอร่อยกว่ากัน เรามีสองส่วน ส่วนนี้เราจะทอด ส่วนนี้เราจะเวฟ ตั้งเตา ใส่น้ำมันลงไป อันนี้เวฟ แบบทอดและแบบเวฟ แบบทอด กลิ่นหอม กรอบ อร่อย แบบเวฟ ว้าว โอ้ ปูโคตรเยอะสะใจ กลิ่นหอม ร้อนนั่น ชุ่มฉ่ำ สรุปว่าทอดกับเวฟอร่อยเหมือนกัน ขนาดใหญ่จุใจเต็มคำ และเรามีขนาดเล็ก ราคาย่อมเยา ทั้งคู่เนื้อปูแน่นเหมือนกัน จ๊อโคตรปู และจ๊อลูกปู ตามใจปรารถนาสั่งได้เลยที่ตะกร้า อู้ อู้